ณหมู่บ้านเล็กๆแสนไกลในหุบเขาที่งดงามมีชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนกันอาศัยอยู่ชื่อปาโปลและบรูโนโพวกเขาทั้งคู่ยังหนุ่มแน่นและใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่าสำหรับพวกเขาเองพวกเขาจะพูดคุยถึงความใฝ่ฝันของพวกเขาเสมอถึงวิธีที่พวกเขาจะเป็นคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน พวกเขาไม่กลัวงานหนักและเฝ้ามองหาโอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายและมองหาโอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันของพวกเขานั้นเป็นความจริงพวกเขาพูดคุยกันในทุกๆวันมองหาหนทางและมองหาโอกาสเพื่อให้ความใฝ่ฝันของเขานั้นเป็นความจริงขึ้นมาได้ วันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึงผู้นำหมู่บ้านมีความคิดที่จะนำน้ำจากภูเขามาใช้งานในหมู่บ้านเขาตัดสินใจว่าจ้างคนสองคนให้นำน้ำจากน้ำตกบนภูเขานำลงมาที่หมู่บ้านที่หุบเขาข้างล่างพวกเขาจะได้รับค่าจ้างตามปริมาณของน้ำที่นำลงมาสู่หมู่บ้าน รูโนและปาโปนรับงานมาทำอย่างกระตือรือร้นทุกทุกวันตั้งแต่เช้าจนเย็นพวกเขาทั้งสองนำถังน้ำจากหมู่บ้านเพื่อนำไปขนน้ำจากน้ำตกแล้วขนกลับสู่หมู่บ้านไปกลับไปกลับอยู่อย่างนั้นพวกเขาทำงานหนักเพื่อนำน้ำเข้ามาสู่หมู่บ้าน ในทุกๆกุกเยน็นพวกเขากลับบ้านพร้อมกับค่าจ้างในการขนน้ำในวันนั้นๆบรูโน่พึงพอใจมากกับงานที่ทำและรายได้ที่เขาได้รับเขาแน่ใจมากว่าความฝันของเขาจะเป็นจริงจากงานงานนี้บรูโน่คิดว่าโโเาขาจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นถ้าเขาใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้น เพื่อขนน้าให้มากขึ้นในแต่ละครั้งเขาเชื่อด้วยว่ารายได้ที่เขาได้มากขึ้นไม่นานเขาจะมีเงินมากพอที่สามารถซื้อวัวและซื้อบ้านตามที่เขาเคยฝ่ายฝันถงแต่ตาโฟนไม่ได้พอใจด้วย เมื่อสิ้นสุดวันเขาปวดร้าวไปทั้งแขนและหลังหมดเรี่ยวหมดแรงเขากำลังมองหาหนทางที่จะทำให้มันง่ายขึ้นในการทำเงินให้มากขึ้น <Podcast> แล้ววันหนึ่งปาปโปนก็คิดขึ้นมาได้ เขาจินตนาการถึงท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำจากน้ำตกบนภูเขาส่งไปยังหมู่บ้านด้วยท่อส่งน้ำนี้เขาสามารถนำน้ำสู่หมู่บ้านได้มากขึ้นโดยไม่ต้องแบกถังน้ำไปกลับไปกลับ,บจากน้ำตกสู่หมู่บ้านอยู่อย่างนั้นเขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผนแน่นอนปาโปนแบง่งปันความคิดนี้กับบูโนโ่เพื่อนของเขา และขอให้บรูโน่ร่วมทำงานกับเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำนั้นแต่บรูโน่กลับคิดว่ามันเป็นความคิดที่บ,าบา้าๆทั้งหมดที่บรูโน่คิดถึงก็คือสิ่งที่เงินของเขาสามารถหาซื้อได้ในวันนี้และวิธีที่จะได้มันมาอย่างรวดเร็วเขาคิดว่าการสร้างท่อน้ำจะทำให้เขาเสียเวลาและทำให้เขาบรรลุปเป้าหมายช้าลงไปอีกด้วยเหตุนี้บรูโน่จึงใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้นขนน้ำไปกลับไปกลับถี่ขึ้นเขาแน่ใจว่า ด้วยวิธีนี้เขาจะทำเงินมากขึ้นปาโปนจึงตัดสินใจสร้างท่อน้ำด้วยตัวของเขาเองเขาเข้าใจดีว่ามันไม่ง่ายและมันจะต้องใช้เวลาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ปาโปรู้ว่ามันจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเสร็จสิ้นลงแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขา นทุกๆวันเขาก็จะไปทำงานขนน้ำเหมือนเมื่อก่อนแต่ในทุกๆวันหยุดในทุกขณะที่เขามีเวลาว่างมีโอกาสเขาจะทำงานหนักเพื่อขุดหินขุดดินเพื่อสร้างท่อน้ำตามความคิดของเขาในเดือนแรกแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย บรูโน <Bruno S 2> และชาวบ้านต่างหัวเราะเยา<อ>ะและล้อเลียนเขาพวกเขาล้อเลียนและตั้งสมญานามปาโปนว่ามนุษย์ษยทอในระหว่างน,นี้เองรายได้ของบรูโนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเขาได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นและวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่หวังไว้ วิถีชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตอนนี้เขาใช้เวลาหลังเลิกงานในร้านขายเหล้าและใช้เงินจากการทำงานหาบน้ำที่เขาได้มาสิ่งที่บรูโน่ไม่ตระหนักก็คือร่างกายของเขาเริ่มงุ้มงอจากการที่ต้องขนน้ำอย่างหนักทุกๆวัน ใบหน้ายับยน่นและร่างกายเริ่มอ่อนล้าลงไม่ชา้าเขาเริ่มขนน้ำได้น้อยลงและน้อยลงเนื่องจากร่างกายที่อ่อนล้าและโรยแหลกเดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนทํางานสร้างท่อส่งน้ำ ไม่นานปีแรกก็ผ่านไปสู่ปีที่สอง ท้ายที่สุดปาโปนสร้างท่อส่องน้ําให้สําเร็จเสร็จลงเขาไม่ต้องแบกถังน้ําเพื่อขนน้าลงสู่หมู่บ้านอีกแล้วตอนนี้ปาโปานได้เงินมามากขึ้นกว่าครั้งไหนๆน้นําก็ไหลลงสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่องในขณะที่ปาโปนกินดื่มนอนหลับหรือกระทั่งในวันหยุดพักผ่อนน้ํายังคงไหลอย,อย่างต่อเนื่อง ตาปนมีความสุขและภาพภูมิใจในความคิดการยืนหยัดและการทำงานหนักและตอนนี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายตราบที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อของเขาเข้ามา เรื่องราวของบรูโนและป,ะปลาโป,ปลาสามารถเทียบเคียงได้กับเรื่องราวชีวิตของพวกเรางานที่พวกเขาทำเปรียบเหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่ทำในชีวิตเพื่อให้ได้เงินมา,รามนบรูโน <Bruno S 2> ได้เงินจากการแบกถังน้ำเขาไปกับไปกลับแบกถังน้ำเพื่อน,นำน้ำจากน้ำตกสู่หมู่บ้านเพื่อแลกกับเงินที่ได้มา เพื่อเพิ่มรายได้เขาต้องเพิ่มจํานวนของการขนไปกลับไปกลับให้มากเที่ยวขึ้นหรือไม่ก็ต้องใช้ถังน้ําที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจินของพวกเราเพื่อเพิ่มรายได้เราจะต้องทํางานให้หนักขึ้นทํางานเพิ่มขึ้นเช่นทํางานล่วงเวลาหรือแม้กระทั่งต้องทํางาน2งงานไปในขณะเดียวกัน เราด้วยเหมือนกันที่จะต้องเพิ่มขนาดถังน้ำของเราโดยการรับตำแหน่งที่สูงขึ้นรับรายได้ที่มากขึ้นบ่อยครั้<า>งต้องใช้เวลามากขึ้นในที่ทำงานเราส่วนใหญ่ใช้เวลาแลกกับเงินเช่นเดียวกับบรูโนเราต่างก็รู้ว่าเราทุกคนต่างมีเวลา24ชั่วโมงในแต่ละวันเหมือนเหมือนกันและมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะใช้เวลาทั้งหมด24ชั่วโมงนั้นเพื่อทำงานแต่เพียงอย่างเดียวช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดจะผ่านเข้ามาเมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาแลกกับเงินอีกต่อไปแล้วเพราะเรื่องอายุสุขภาพหรือเหตุผลอื่นๆเมื่อนั้นรายได้ของเราจะหยุดลงทีนี้เรามาทบทวนในสิ่งที่ปาโปนลทำอย่างชาญฉลาด ปาปนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีมาแลกกับเงินจำนวนจำกัดแต่เขาใช้เวลาบางส่วนของเขาสร้างท่อส่งน้ำขึ้นมาเขารู้ว่าท่อส่งน้ำนี้จะทำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องตราบใดที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อน้ำของเขาเข้ามารายได้ที่ได้อย่างต่อเนื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่โดยตรงกับเวลาที่เขาต้องลงมือทำงานในแต่ละวันปาาปนรู้ว่าสักวันหนึ่ง อาจเป็นด้วยสาเหตุของอายุหรือสุขภาพเขาอาจไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่มีอยู่แลกกับเงินที่จะได้ต่อไปอีกแล้วปาโปนรู้ว่าถ้าเขาสามารถทำให้แนวความคิดของเรื่องท่อส่งน้ำให้บังเกิดผลขึ้นมาได้เขาก็เพียงแต่ต้องลงมือทำงานหนักเพียงครั้งเดียวหลังจากการสร้างท่อน้ำสำเร็จเสร็จไปแล้วปาโปนสามารถเฝ้าดูการไหลของน้ำและทำให้มันไหลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่า รายได้ของเขายังเข้ามาเรื่อยๆปาโปนลได้แสดงให้เราเห็นว่าเพื่อให้มีรายได้เข้ามาอย่างต่อนเนื่องเราไม่จําเป็นต้องเอาเวลาไปแลกกับเงินเสมอไปมันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆแล้วคุณล่ะคุณยังคงทำเช่นเดียวกับรูโน่ที่ต้องใช้เวลาแลกกับเงินอยู่หรือเปล่า หรือคุณต้องการทำเช่นเดียวกับปาโปนผู้สร้างและคงไว้ซึ่งท่อน้ำเพื่อนํารายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายหากคุณสนใจในแนวคิดในการสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองโปรดติดต่อกับคนที่ให้ VCD การนํำเสนอแนวคิดนี้กับคุณคุณสามารถเริ่มสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองตั้งแต่วันนี้